เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปาสปอยเช่นเคย คือวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าวิญญาณคร่ำครวญอยากวางมือแล้ว EP ที่ 5 แล้วนะฮะ ส่วนใครที่อยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็ไปหาดูได้ทาง Bilibili เลย ก่อนที่จะไปรับชมผมขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ๆของผมด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มในเรื่องกันเลย let's go ภาพก็ถูกตัดกลับมาเมื่อ1 ปีก่อนแม่สาวคนนี้เธอก็มีชื่อว่าซิทีสมาร์ทแน่นอนว่าเธอต้องเป็นเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสเตนกิฟด้วยส่วนอาชีพของเธอน่ะก็คือ alchemist เธอเนี่ยก็ได้เอาแคปซูลสลามมาฝากไว้กับพระเอกนะฮะเหตุผลที่เอามาไว้กับพระเอกเพราะว่าจะได้อุ่นใจยังไงล่ะประมาณว่าถ้ากูไปฝากไว้กับเพื่อนคนอื่นไม่น่าไหวมีแต่ตัวมึนๆนิสัยของเธอเนี่ยก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเธอก็เป็นสายทดลองไงเมื่อก่อนยังเคยถูกเรียกว่าผู้ล้ำเลิศในฐานะ alchemist ที่เก่งที่สุดด้วยด้วยเหตุนี้เธอเลยชอบเอาผลงานที่สร้างด้วยความรู้และปัญญาที่น้อยคนจะทำได้มายัดเยียดให้พระเอกนั่นเองใช่แล้วที่อยู่ในมือพระเอกก็คือสลามนั่นเองมันไปทดลองอีท่าไหนถึงยัดเข้าไปในแคปซูลได้จากนั้นพระเอกก็ตั้งชื่อให้มันเลยถ้างั้นชื่อของแกน่ะก็คือซิทีสลามก็แล้วกันจากนั้นด้วยความมึนของพระเอกพี่แกเนี่ยก็อยากจะเปิดออกมาดูหน่อยแต่เธอเนี่ยก็ห้ามเอาไว้นะฮะไม่ได้ไม่ได้ถ้าปล่อยมันออกมาโดยไม่ระวังนะอาจจะทำให้เมืองหลวงล่มสลายไปเลยก็ได้นะแค่สลามเนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอผมรู้สึกว่าพระเอกมันจะมีของอันตรายเยอะไปละแล้วภาพก็ถูกตัดกลับมาที่ปัจจุบันไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยพี่แกก็กำลังงอมอยู่เลยนะฮะส่วนเหตุผลที่พี่แกงอมเนี่ยคือมันทำสลามหายนั่นเองไม่เห็นจำได้เลยแฮะว่าหายไปตอนไหนหรือว่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าให้ถ้าได้ยินเสียงฉันออกมาหน่อยทีเธอซิทีสลามจังพี่แกเนี่ยก็หาไม่เจออยู่ดีนะฮะดูเหมือนสถานการณ์ในตอนนี้จะย่ำแย่เอาสุดๆเลยล่ะจากนั้นพระเอกมันก็นึกไปตอนที่เปิดแคปซูลอยู่ในรังหมาป่าสีขาวแต่พอเปิดออกมามันก็กลับไม่เห็นอะไรอยู่ในนั้นแล้วที่สำคัญมันน่ะยังเก็บไว้ในตู้เซฟอยู่ตลอดไม่เคยเปิดเลยสักครั้งมันจะหายไปได้ยังไงส่วนตู้เซฟที่เก็บเอาไว้ก็ไม่ใช่ตู้เซฟธรรมดายังเป็นสมบัติอีกงานงอกคอกไก่แล้วไหมล่ะเฮ้ยถ้าคิดไปมากกว่านี้แล้วก็ฉันคงอ้วกแตกแน่จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นักผจญภัยกลุ่มหนึ่งแม่สาวผมทองคนนี้เธอก็พูดขึ้นถ้าจำไม่ผิดที่นี่มันเลเวล3สินะและพี่หนวดก็ตอบกลับไปดูเหมือนเลเวลของแฟนทอมที่ปรากฏตัวจะเพิ่มขึ้นมาในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคำขอตรวจสอบจากสมาคมเนี่ยไม่ง่ายเลยแฮะดูเหมือนว่านะตอนนี้จะมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่ามันดันมีคลังสมบัติเกิดขึ้นพร้อมกันหลายๆจุดนั่นเองและพี่หนวดเนี่ยก็พูดต่อพันแปรหมื่นผันคนนั้นน่ะก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่แล้วดูเหมือนพี่แกจะสัมผัสถึงอะไรได้บางอย่างแต่เดี๋ยวนะฮะกูขอบอกไว้ก่อนเลยพระเอกกูมันเอ๋อจะตายมันจะไปทำอะไรได้วันต่อมาสภาพของไคอันเดสเนี่ยดูเหมือนมันจะไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะฮะแน่นอนมันจะไปหลับได้ยังไงล่ะดันไปทำของอันตรายหายซะได้จากนั้นคุณเลขาก็มาแจ้งข่าวกับพระเอกดูเหมือนทางสมาคมอยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรังหมาป่าสีขาวอะนะพระเอกก็ตอบกลับไปถ้ามาถามฉันน่าดูเหมือนจะไม่ได้อะไรหรอกนะลองให้เขาไปถามทีโน่ดูสิเพราะว่าเธอน่ะคือ leader ในปาร์ตี้ที่ไปสำรวจอะนะแล้วเธอเนี่ยก็บอกพระเอกไปดูเหมือนว่าตอนนี้ทีโน่น่ะกำลังฝึกอยู่กับลิซจังเฮ้ยขยันกันจริงๆจากนั้นพระเอกก็ถามไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยิ่งไปกว่านั้นที่เมืองหลวงน่ะมีการเคลื่อนไหวอะไรแปลกๆหรือเปล่าการเคลื่อนไหวที่นายพูดถึงน่ะมันหมายถึงอะไรหรอจากนั้นพระเอกเนี่ยก็โลกใหญ่เปล่าๆไม่มีอะไรหรอกฉันแค่ถามดูเฉยๆน่าแน่นอนมันจะไปบอกได้ยังไงล่ะว่ามันทำไอ้ตัวอันตรายหายแล้วมันเนี่ยก็เดินจากไป ไอ้ฉันน่ะใจคอไม่ดีเลยถ้านายมาถามอะไรแบบนี้ แล้วลางสังหรณ์ของเขายิ่งน่ากลัวอยู่ด้วย จากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็ลงมาหาทีโน่กับลิจังที่โรงฝึก พอมาถึงก็เห็นคนเนี่ยยืนอยู่หน้าประตูกันลืมเลย พี่ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าสแวนแองเกอร์ พี่แกก็เป็น leader ของปาร์ตี้กางเขนเหล็ก มันเนี่ยก็บอกพระเอกไปนะฮะ นี่นายน่ะหยุดเงาล่องหนทีสิ พวกเราใช้สนามฝึกไม่ได้แล้วเนี่ย เงาล่องหนก็คือลิจังนั่นเอง พระเอกก็ตอบกลับไปการปราบสัตว์ประหลาดน่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของผมเลยนะ ว่าก็ว่าอันเซมกับลูเซียก็ไม่อยู่ก็เลยไม่มีใครหยุดเธอได้เลยเนี่ย ว่าแต่ทำไมยายนั่นถึงกลับมาแค่คนเดียวล่ะ จากนั้นพระเอกก็แก้ตัวให้เธอไป ดูเหมือนเขาจะปลดกับดักไปเรื่อยๆ จนไปถึงห้องบอสได้ พอเบื่อก็เลยแวะกลับเมืองหลวงมาน่ะ จากนั้นพี่แกเนี่ยก็ตกใจใหญ่เลยฮะ เพราะว่าไอ้คลังสมบัติที่ลิจังไปสำรวจน่ะมันอยู่เลเวล8แล้วมันไปสำรวจแบบไหนถึงทำให้น่าเบื่อในคลังสมบัติเลเวล8ได้ พี่แกเนี่ยก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะฮะ เฮ้ย กลับมาเพราะเบื่อเนี่ยนะ พวก SG คิดอะไรกันอยู่เนี่ย เอาเป็นว่าเรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อน ถ้านายไม่รีบไปหยุดแล้วก็ทีโน่ได้ตายแน่ นายน่ะก็เวอร์ไป คนเรามันจะไปตายง่ายๆได้ยังไงกันเล่า แต่พอเปิดประตูมาเท่านั้นแหละ สภาพของทีโน่ก็ลงไปนอนกองแล้วนะฮะ บรรยากาศเนี่ยโคตรน่าขนลุกเลยลิจังเนี่ยดูเหมือนเธอจะโรคจิตเอามากๆนะฮะ จากนี้ผมจะขอใส่อารมณ์แบบ 100% ละกัน นี่ทีโน่ทำไมไม่ลุกขึ้นมาล่ะ แค่นี้ถึงขีดจำกัดแล้วอย่างนั้นหรอ หรือว่ากำลังออมมืออยู่หรือเปล่า ดูถูกฉันหรอ ถ้ายังไม่ลุกขึ้นมาอีก ฉันน่ะได้ฆ่าเธอแน่ เธอน่ะไม่มีสิ่งสำคัญเลยหรอ ไม่มีสิ่งที่อยากปกป้องเลยหรือไง ฉันพูดขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ขยับอีก ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ตายซะ ทุกคนก็ดูสายตามันดิ เป็นกูกูหนีอ่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมคนนึงอ่ะไม่อยู่ ในระหว่างที่ทีโน่กำลังจะไปเกิดบ่อพระเอกเนี่ยก็เข้ามาพอดี เอาละเอาละพอแค่นั้นแหละ เอ๊ะใครจังเองหรอ ตอนนี้ฉันน่ะกำลังสอนให้ทีโน่อยู่นะ ทีโน่น่ะมีพรสวรรค์อยู่บางทีอาจจะมีมากกว่าฉันเลยก็ได้ แต่ก็นะอ่อนแอเหลือเกิน ตอนที่อายุฉันเท่านี้ฉันยังแข็งแกร่งกว่านี้อีกนะ จากนั้นพระเอกก็บอกกับลิศไปดูเหมือนว่าทีโน่น่ะจะถึงขีดจำกัดแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้น่ะพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เอ๊ะนี่ใครจังกำลังพยายามหยุดฉันอยู่อย่างนั้นหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะเสิร์ฟพระเอกกูอีกอะซะเมื่อไหร่ก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ยังดีนะที่มันฟังพระเอกอ่ะ ผมไม่อยากคิดสภาพไอ้ตัวอื่นที่มันเป็นเพื่อนพระเอกเลย จากนั้นทีโน่เนี่ยก็จับขาลิศเอาไว้ ลิศก็ถามไปนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่ อยากตายจริง ๆ อย่างนั้นหรอ ฉันน่ะยังขยับได้อยู่นะ master พระเอกเนี่ยก็ตกใจที่เห็นทีโน่ใส่หน้ากากนั้นอยู่ ตัดมาที่ลิศจังสุดยอดไปเลย ทั้งที่เมื่อกี้ยังขยับตัวไม่ได้อยู่แท้ๆทีโน่เนี่ยเป็นอัจฉริยะจริง ๆ ด้วยแฮะ ถ้าอย่างนั้นน่ะเรามาฆ่ากันต่อดีกว่า และจากนั้นพระเอกมันก็โดนไล่ออกมาเลย เอาน่าเอาน่าทุกคนถ้าลิศเป็นแบบนี้เมื่อไหร่แล้วก็ถึงจะพูดยังไงก็ไม่ยอมฟังแล้วแหละ จากนั้นพี่หัวเขียวก็ถามถึงเรื่องที่ถนนทางเหนือถูกปิดเอาไว้กับพระเอก แต่ดูจากหน้าตาของพระเอกแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องนะฮะเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังแล้วกัน ใช่แล้วนะเวลานี้มี Phantom ปรากฏตัวเป็นจำนวนมาก แล้วยังมีคลังสมบัติเกิดขึ้นหลายจุดพร้อมกันอีกด้วย ส่วนกองอัศวินที่ไปตรวจสอบก็ถูกเล่นงานกันซะเกลี้ยงเลย เอ๊ะดูเหมือนว่าฉันจะเคยได้ยินเรื่องที่ Phantom รังหมาป่าสีขาวเล่นงานนักเดินทางอยู่เหมือนกัน จะว่าไปแล้วในรังหมาป่าสีขาวมันก็ดูจะมีอะไรอยู่แฮะ หรือว่าที่คุณกากเรียกตัวเราจะเป็นเพราะเรื่องนั้นกันนะ เฮ้ยทำไมเวลาแบบนี้ไอ้เจ้าอักมันไม่อยู่กันละเนี่ยไอ้เจ้าคนที่แข็งแกร่งและยังฉลาดนั่นแถมยังดูพึ่งพาได้มากกว่าผมอีกนอกจากจะเป็นผู้บัญชาการที่ดีแล้วยังเป็นนักรบที่ดีคนหนึ่งอีกด้วยถ้าฝากอักจัดการแล้วก็ทุกอย่างต้องไปได้สวยแท้ๆแผนที่นึกได้ตอนนี้ก็คือต้องถ่วงเวลาไว้จนกว่าเจ้านั่นจะกลับมาแหละนะจากนั้นพระเอกก็มีเรื่องวานให้พี่หัวเขียวไปทำนายน่ะช่วยไปพบกั๊กแทนฉันได้หรือเปล่าก็ฝากบอกเขาด้วยว่าช่วงนี้ผมน่ะยุ่งๆอยู่เอาเป็นว่าก็ตามนั้นแหละแล้วพระเอกเนี่ยก็เดินจากไปแล้วจากนั้นพี่หัวเขียวเนี่ยก็เล่าเรื่องประวัติของพระเอกให้ลูกน้องมันฟังไคอันเดส leader ของ SG ผู้ชายคนนั้นเองก็เป็นสัตว์ประหลาดไม่ผิดแน่ไอ้ฉันน่ะก็ไม่ได้จะบอกว่าให้ทำตามทุกอย่างหรอกนะแต่ที่จะบอกอย่าประมาทเพราะรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเท่านั้นแหละแล้วภาพก็ตัดมาที่พี่บึ้มหัวโล้นใช่แล้วพี่แกก็คือกั๊กที่พระเอกพูดถึงนั่นเองรังหมาป่าสีขาวอย่างนั้นหรอที่นั่นมันต้องมีอะไรแน่แล้วมันเนี่ยก็บอกกับเลขาไปถ้าเขาไม่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปหาเขาเองแล้วภาพก็ตัดกลับมาในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่นึกเลยว่า hunter level สูงจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแม้แต่พระเจ้าเองก็คงจะคาดไม่ถึงแล้วนะสมาคมสำรวจจะหาที่นี่เจอเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วแหละจากนั้นไอ้แก่หัวขาวเนี่ยมันก็พูดขึ้นพันแปรหมื่นผันอย่างนั้นหรอเป็นชายที่ไม่อาจประมาทได้ยิ่งกว่าคำล่ำลือสินะจากนั้นพี่แกเนี่ยก็สั่งให้พวกลูกน้องไปตามสืบเรื่องของพระเอกมาเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยเมืองหลวงกำลังลุกเป็นไฟอย่างนั้นหรอ นี่ฉันฝันไปหรอกเหรอเนี่ย เอ๊ะลิศจัง นี่เธอขึ้นมานอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อย่าบอกนะว่ามึงโซ้ยกันไปแล้วอะจากนั้นเธอก็ถามไป นี่ใครจังวันนี้น่านายว่างหรือเปล่า เธอเนี่ยก็จะชวนพระเอกไปเดทนะฮะ พระเอกก็ตอบตกลงไป ดูเหมือนว่าฉันจะว่างอยู่ด้วยนะ จากนั้นพี่บึกหัวโล้นก็เข้ามาหาพระเอก แป๊บเดียวพระเอกกับลิศจังก็ลงมาพอดี นายเนี่ยเจอตัวยากจังเลยนะ ใครอันเดสว่าแต่ไอ้แก่นายน่ะมาที่นี่ทำไม วันนี้ใครจังยุ่งอยู่นะ เฮ้ย แล้วมันไปเวแรงเลยไง กูว่าแม่งต้องมีมวยชัวร์เอ๊ะลิศนี่เธอกลับมาแล้วหรอ แต่ลิศจังก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบหน้ามันนะฮะ ไม่ต้องมาอยากรู้เรื่องของคนอื่น นายน่ะไสหัวไปซะ พวกเราน่ะไม่ว่างมาตามล้างตามเช็ดให้พวกกระจอกหรอกนะ เฮ้ย ฉันว่าเคยบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ เวลาพิชิตคลังสมบัติเลเวล7ขึ้นไปต้องมารายงานด้วยน่ะ หนวกหูหน้าที่สำคัญพวกนายยังพึ่งพาใครจังมากเกินไปแล้ว ปัญหาของตัวเองก็หัดแก้เองบ้างสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เธอรู้ตัวหรือเปล่ากำลังพูดอยู่กับใครนะกูว่าแล้วไงมันจะมีมวยชัวร์จากนั้นลิจังเนี่ยก็เปิดไปก่อนเลยนะฮะ แต่ดูเหมือนพี่บึกหัวโล้นเนี่ยก็จะรับเอาไว้ได้ ถึงฉันจะเป็นผู้ชายใจดีอ่อนโยน แต่ก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ปล่อยจิตสังหารออกมาลืมเลยฮะ แล้วในระหว่างนั้นพระเอกเนี่ยก็เข้าไปหาเลขาของพี่บึก ว่าก็ว่าเหอะเลขาของพี่แกเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่าสูสีกับเลขาพระเอกอยู่นะ จากนั้นทั้งสองคนก็มาคุยกัน เธอเนี่ยก็ถามพระเอกไป ไคคุงน่ะไปรังหมาป่าสีขาวมาแล้วสินะ ถ้ารู้เรื่องอะไรก็อยากจะให้บอกหน่อย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแฮะเธอเนี่ยก็ย้ำมาอีกนะฮะ ไม่มีอะไรจริงๆหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นน่ะผมคาใจกับอีกเรื่องมากกว่า เธอเนี่ยก็ถามไปเรื่องอะไรล่ะพระเอกก็ซวยแล้วไง เกือบจะพลั้งปากออกไปแล้วสิ ใช่แล้วฮะเรื่องที่มันเกือบจะพูดออกไปเนี่ยก็เรื่องที่มันทำสลามหาย เห็นพี่แกบอกว่าสลามตัวนี้คือภัยพิบัติระดับใหญ่เลยก็ว่าได้ ขอโทษทีขอโทษที ตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้น่ะ และภาพก็ตัดมาที่ลิศกับพี่บึกหัวโล้น ดูเหมือนทั้งสองเนี่ยจะใส่กันยับเลยนะฮะ ดูเหมือนนายน่ะจะฝีมือตกไปหน่อยนะ นี่กักจังน่ะต้องออกกำลังกายบ้าง อ่อนแอลงแบบน่าสงสารจังเลยแฮะ จากนั้นพี่บึกหัวโล้นพี่แกเนี่ยก็ตะบะแตก คำพูดของลิศทำให้พี่แกโกรธถึงขีดสุด เอ๊ะนี่พวกนั้นน่ะยังสู้กันอยู่อีกเหรอเนี่ย กักเวลเตอร์ ถึงตอนนี้จะเป็นหัวหน้าสาขาของสมาคมนักสำรวจ แต่เมื่อก่อนก็เป็น hunter ฝีมือดีเลเวล 7 ในระหว่างนั้นพี่โรสเนี่ยก็เปิดฉากเลยนะฮะ แต่ดูเหมือนจะไม่คณามือของลิซจังอะนะ เธอเนี่ยก็รับการโจมตีได้หมดแถมยังหลบได้อีก และพระเอกที่เห็นท่าไม่ดีก็เข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้ เอาล่ะเอาล่ะหยุดได้แล้ว ทางนี้คุยกันเสร็จแล้วล่ะ แล้วลิซจังก็เข้ามากอดพระเอกเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับนะไคจัง พอทุกคนออกไปเนี่ยเลขาของพระเอกเนี่ยก็โวยใหญ่เลยนะฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย สภาพเนี่ยเละไม่มีชิ้นดีเลยฮะ จากนั้นพระเอกกับลิซจังก็ออกมาเดทกันแบบชิวๆอะนะ พระเอกเนี่ยก็ถามลิซจังไปนะฮะ แฟนทอมที่นั่นแข็งแกร่งหรือเปล่า พี่แกก็หมายถึงคลังสมบัติเลเวล8ที่ลิซจังไปสำรวจ เจ้าพวกนั้นน่ะหรอ เป็น monster ที่เชื่องมากเลยล่ะ แต่ก็แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มึงต้องขนาดไหนเนี่ยทำให้ monster เชื่องได้เนี่ย พระเอกก็ถามต่อถ้าเทียบกับบอสที่รังหมาป่าสีขาวล่ะเป็นยังไง แต่เธอเนี่ยก็ตอบกลับมานะฮะ เอ๊ะรังหมาป่าสีขาวเราเจอบอสด้วยเหรอ โทษทีโทษทีฉันจำพวกขยะไม่ค่อยได้น่ะ โอ้โห phantom หน้ากะโหลก มันพูดเสมือนเป็น monster ธรรมดาเลยฮะ แต่มันก็จริง เธอเนี่ยก็เล่นซัดทีเดียวเอาซะปลิวเลย จากนั้นลิซจังเนี่ยก็เข้าไปจับคนคนหนึ่งไว้ เมื่อกี้หมอนี่น่ะแอบมองพวกเราน่ะ พระเอกก็เอาน่าเอาน่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยเขาไปดีกว่า พระเอกก็ถามมันไปนะฮะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ต้องขอโทษด้วย แล้วลิซจังเนี่ยก็พูดขึ้นหรือว่าจงใจปล่อยไปอย่างนั้นหรอ แหมแหมแสดงเก่งเกินไปแล้ว ทั้งที่ฉันเองก็มั่นใจอยู่พอสมควรแท้ๆคราวหน้าน่ะจะระวังให้มากกว่านี้นะ พระเอกก็นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย นี่หมอนั่นหมายความว่ายังไงกัน ทั้งที่สะกดรอยตามอยู่ห่างๆแล้วแท้ๆ แล้วทำไมพันแปรหมื่นผันถึงปล่อยให้ฉันหนีมาได้ล่ะเนี่ย เป้าหมายของมันน่ะคืออะไรกันนะ เอาง่ายๆนะฮะทุกคน คือลิจังอะเหตุผลที่ไปจับมันเอาไว้ เธอเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันน่ะสะกดรอยตามมานะฮะ แต่เหตุผลที่พระเอกปล่อยไปเนี่ยคือมันไม่รู้เรื่องยังไงล่ะ แล้วลิจังเนี่ยมันก็นึกว่าพระเอกมันแบบเมตตาอะไรประมาณนี้นะ กูจะรู้อ่ะแล้วก็ตัดจบไปเอาละครับเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วย ถ้าอย่างนั้นนะผมขอตัวลาไปก่อน bye